ม 44ม 144เหรอ
กฎหมายเนาะอีกกฎหมายหนึ่งใช่ๆซึ่งตอนนี้ก็เป็นกฎหมายหนึ่งที่ขึ้นมา
ถือเป็นอีกกับระเบิดทางการเมืองนะ
มีผล ใช่มีผลเลยมาตรา14ซึ่งคนล่าสุดที่โดนไปสดๆร้อนๆเนี่ยก็คือคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1
อือหือ
นะคะโดนไปด้วยข้อหาการแปรยติงบประมาณไปลงในพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งก็มองว่าเป็นการกระทำโดยมิชอบโหโดนตัดสิทธิ์แบบ แทบจะตลอด
โหดมาก
แทบจะตลอดชีวิตเลยไหมอะ
คือ บทลงโทษโหดมากๆก็เลย
10ปีใช่ไหม10ปีหรือตลอดชีวิตที่เขาโดน
เข้าใจว่า10
เออน่าจะ10ปีก็โดนไป
ก็ เลยจะเอามาเล่าล่วงหน้าค่ะเพราะมันมีอีกคดีหนึ่งที่ค้างอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือคดีที่ ผู้ร้องเนี่ยน่าสนใจผู้ร้องเนี่ยมีทั้งคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่ร้องเรื่องชั้น14ไว้ด้วยนะคะมีทั้งคุณสมชายแสวงการอดีตสวซึ่งเขาเคยร้องอะไรประสบความสำเร็จมาก่อน มีคุณนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขานะคะแล้วก็มีอาจารย์เจตโทนวนิกซึ่งก็เรียกว่าเป็นรายชื่อประเภทตัวตึงทั้งนั้นนะที่ไปร้องเรื่องการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี68ซึ่งเขาก็มองว่ามันมีการแปลงงบใช่ไหมจากส่วนที่ต้องไปใช้หนี้กับ5ธนาคารเนี่ย
อืม ค่ะ
กลายเป็นไปใช้กับโครงการแจกเงิน Digital Wallet 10,000 บาท
ที่แจกไปแล้วเนี่ยเหรอ
ของรัฐบาล คราวนี้ ประเด็นที่เขาร้องก็คือว่าการทำแบบนี้มันผิดรัฐธรรมนูญ มันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 144 แล้วในรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติว่าถ้าเกิดใครทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรานี้ถ้าเป็นสสสวก็คือพ้นจากตำแหน่งแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถ้าเป็นรัฐมนตรีก็คือพ้นจากตำแหน่งแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเช่นกัน เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่ประชุมในขณะที่มีมติ
อืม
เอาให้ความเข้าใจเรื่องม.144 นี้นิดนึงค่ะในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีบัญญัติมาตรานี้ไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้คนที่มีอำนาจทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสสวหรือว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ย ไปเล่นแร่แปรธาตุกับงบประมาณ
อือฮึอือฮึ
เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ส่วนตน อย่างเช่นถ้าเป็นสสแล้วไปแปลงงบเอางบมาลงพื้นที่ตัวเองแบบนี้ก็จะขัดรัฐธรรมนูญมาตรานี้ได้หรือถ้าเป็นคณะรัฐมนตรีนะคะไปกระทำการในทำนองนั้นเนี่ยก็จะขัดรัฐธรรมนูญเช่นกัน
ค่ะ
นะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
อืม
มีการวินิจฉัยนะคะซึ่งต้องทำโดยเร็วด้วยนะ ก็ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยและให้เพิกถอนสิทธิ์รับสมัครรับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนะคะ ของรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนมิได้อยู่ใน ที่ประชุมในขณะที่มีมติ
อืม
อันเนี้ยคือคดีที่น่าจะ
ก็ที่
มีคำตัดสินเร็วๆนี้แล้วเหมือนกัน
คือการไต่สวนเนี่ยมีการเรียกร้องไปยังปปช.ให้ไต่สวนย้อนไปตั้งแต่ครม.เศรษฐาเลยเนาะครม.เศรษฐาแล้วก็แพทองธารแล้วก็ยังรวมไปถึงผู้ร่วมสังฆกรรม ทุกฝ่าย แม้กระทั่งคณะกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งสสและสวจากหลายๆค่ายด้วยนะ <chuckles> อันเนี้ยจะโดนหรือเปล่านอกจากว่าก็ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในมติดังกล่าวหรือเปล่าอันเนี้ยเขาจะแยกปะแยกครม.เศรษฐาส่วนหนึ่งคณะกรรมาธิการงบส่วนหนึ่ง ที่เป็นสสสว
ก็ ถ้าเป็นคนที่พ้นตำแหน่งไปแล้วอะค่ะ
อืม
มันก็พ้นไปแล้วเนอะแต่อาจจะถูกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งได้นะ
ใช่ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งอยู่อะก็มันจะทำให้ครม.พ้นไปเกือบทั้งคณะ
ใช
อัน่นี้เขาก็เลยมองว่ามันเป็นคดีที่มีความสำคัญ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็จะเท่ากับเหมือนล้างกระดานการเมือง
อืม
แถมคนยังมองเลยไปถึงสสที่ใช้สิทธิ์โหวตด้วยนะแต่โบยังมองว่าสสใช้สิทธิ์โหวตอะไม่ผิดหรอก
ใช่
มันต้องอยู่ที่คนเสนอ
อืม
เพราะว่าการใช้สิทธิ์โหวต มันต้องมีการตั้งเรื่องขึ้นมาก่อนถึงจะใช้สิทธิ์โหวตไง
อ่า
การใช้สิทธิ์โหวตมันคือเขาให้โหวตรับหรือไม่รับได้อยู่แล้วอะ การโหวตมันเป็นความผิดกฎหมายไม่ได้หรอก
อ่า
แต่ตัวครม.เนี่ยสิ มันก็จะประกอบด้วยบุคคลสำคัญค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็คือเกือบหมด
อืม
รู้ไหมว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมวันนั้น
คุณแพทองธารเหรอ
คุณอนุทิน
อ้าวเหรอเออคนเดียวอืม
ลาพอดี
อืมอืมวันนั้นคุณเป็นยุคคุณเศรษฐาใช่ไหมคะ
นะคะ จำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ก็เลย
เพราะมันเป็นผลพวงมาตั้งแต่ยุคคุณเศรษฐาคุณแพทองธารสองยุคเลยเหรอการพิจารณางบ 68
อันนี้โบไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวที่เขายื่นเนี่ยค่ะ เขายื่น
อืม
ในช่วงไหน แต่ว่าเนี่ยเขายื่นเรื่องงบ68นะคะ โบไม่แน่ใจว่าช่วงเวลานั้นมันมีการคาบเกี่ยวหรือเปล่าค่ะ
อืม
อ๋อ ในคำร้องค่ะ เขาขอให้ปปช.ไต่สวนย้อนไปตั้งแต่ครม.เศรษฐาและแพทองธาร
อืมอืม
และยังรวมถึงกมธ.งบปี68 สสและสวที่ลงมติให้ตัดงบ 35,000 ล้านบาทไปเข้าโครงการด้วย
อือฮึอือฮึ
ก็คลุมหมดค่ะพี่แป๋ว คลุมหมด
โอ้นะ อันนี้ถือว่าน่ากลัวนะล้มกระดานเลย
ก็ถือว่าตั้งประเด็นได้น่าสนใจมากๆนะคะซึ่งถ้าดูจากเนื้อเนอะของสิ่งที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำหนัก
อืมอืม
เพราะการโยกไป ทำ Digital Wallet เนี่ย ก็อาจจะถูกมองเชื่อมโยงว่าจะเป็นผลประโยชน์อะไรได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ